สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้มาพบกันแล้วกับพลอยโพดโพจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พลอยพามากินนั่น แหนมเนืองจ้ะ อยู่เขื่อนอ่างเก็บน้ำแถวบ้านพี่น้อง ลมเย็นห่วยๆอยู่เบิ่งพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า มาแซ่บๆนำกันกับบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศแบบ สดชื่น อีหลีบ่ได้มาแบบนี้โดนแล้ว มาพี่น้อง กินนำกันโลดจ้ะ ฟ้าวกินพี่น้องลมมันแรงคัก เบิ่งเด้อเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง <laughs> มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ คำใหญ่ๆโลด คำโอะโอะ น้ำจิ้มเพิ่นเบิ่ง ยังบ่ได้คนน้ำจิ้มอยู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ไปเลย ตาสิสวดอีกเด้อมื้อนี้ อืม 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 หมาเขาเจ้าก็มานั่งเบิ่ง เป็นตาซังให้ อืม บรรยากาศก็ดี อืม บักพริกเผ็ดเด้อนี่ เผ็ดเนาะนะ บักพริกทางไหนบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ราดไปโลดจ้ะ คำโอะโอะ อือหือ อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง มาก็น่ารักเป็นตาซังให้ นอนเบิ่งบ่กวนเด้พี่น้องนอนเบิ่ง บรรยากาศดีดีคนเขามา อืม ตั้งแคมป์นอนนำพี่น้อง อุ๊ยหมามาอีกแล้ว หมาตัวนี้น่าจะกวน เฮ้ย เธอหมาตัวนี้มา ย้าน อือ มา อืมแซ่บ อืมขอคำใหญ่ๆคำแบบตาสวดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นสัตว์บ่มันบังบ่ บ่ได้เตรียมอีหยังมาพี่น้องนำเด้อ บ่พร้อมปานใด มาพี่น้อง อือหือ อือหือ
จะเรียงล่างไหมลูก นะคะเรียงล่างเร็วนิกนี่เร็ว
อย่าไปอย่ามาจากาด เธอ ลูกไปแล่นเตะหมา หมากับบ่แม่นหมาอยู่บ้านเด้อพี่น้องหมาจากทางใดบ่ โอ้ยพี่น้อง เบิ่ง อือ ลมก็แห้งให้ อืออืออือ อือลูกนี่ มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ เผ็ดให้ รถเพิ่นสิมานะ อ๋อ อืม อ๋อพี่น้องคำโอะๆเลย อือ อยากอายบุ ที่จริงมันสิมีแป้งของเมี่ยงพี่น้อง นี่หนูจะเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะ เมี่ยงหนูบ่ได้อั่นเตรียมถ้วยเตรียมอันนี้มา อัน มันต้องแช่น้ำเนาะ เตรียมมาใส่น้ำบ่ได้เตรียมมา บักม่วงก็บ่ส้ม เบิ่งพี่น้อง อืม น้ำจิ้มนี่จ้ะ ราดลงไป อืม ไป มากัน อืม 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 มะม่วงผสม แป๊บนึงเด้อพี่น้องขออนุญาตเอาผักอีก ผักบ่พอจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่บ่ ผักนี้ตั้งงามๆจ้ะ อ่ะพี่น้อง อืม บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง มันมาเข้ากับคนเขา อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวหนูให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้ะบรรยากาศ ทางปุ่นเขามากางเต็นท์กางเงียงกันพี่น้อง ตั้งกลับคืนคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พลอยโพดโพเด้อพี่น้องจ้ะ คลิปบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ